นะโบสอนแม่ คิดไปข้างหน้า ไหนเอลิก เอลิกไม่นอนฝนตก ตอนนี้ฝนตกค่ะ ตอนตอนนี้สองทุ่มกว่าฝนตก บ้านเพื่อนๆฝนตกไหมคะ ดู ฝนดีดีฝนตก ฝนตกวันนี้วันที่สิบฮะ
ตามคนหลังแม่เปียกมาแล้วนะ
ว่าแม่ไปเอา มอไซค์ของโฮมฝนตกนะจ้าฝนตก ที่นี่จังหวัดเลยค่ะอำเภอวังสะพุง ตำบลโคกขมิ้นอยู่บ้านลาด ฝนดีดี ดูขนาดตอนนี้สองทุ่มกว่าฝนก็ตก เนี่ย สงสัยจะได้ปิดก่อนเวลาอยู่ ฝนตกแห้งลูกค้า เงียบร้านค้าก็เงียบ สวัสดีสิบแปดคนดูค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามา
ฝนตก
ฝนตกแรงมาก ตกสองสามวันสี่วันติดกันแล้ววันนี้วันที่สี่ ดูร้านค้าก็เงียบเงียบ ปกติปิดร้านสี่ทุ่มนะจ้ะ ปิดสี่ทุ่มเมื่อนี้ร้านค้าเงียบ ฝนตก เมื่อวานก่อนนี่ฝนตกอย่างแห้ง ทั้งลมทั้งฝนตะยานตะยานจ้า แต่เมื่อนี้ฝนตกดีดีลมมี ไม่มีลมมีแต่ฝน ฝนลิ้นปล่อยๆ นะ แต่ลูกค้าไม่มีลูกค้าหายหมดเลย ห้องนอนห่มผ้า <laughs> ไม่มีใครมาสงสัยวันนี้จะได้ปิดร้านก่อนสี่ทุ่ม ฮะ อ๋อ เรียกแม่ขายของ
หลัง
ค่ะ ขอบคุณสิบสามคนดูค่ะ
หลังเปียกกันแล้ว
เอ้ยเสียงนี้บ่
ฮะ
เอ้ยเสียงนี้บ่
ไม่มี
บ่มีบ่
บอแต่สีแดง
เดี๋ยวไปกดตั้งนี้
สิบบาท
เขาบ่มีได้ เขาไม่มีหรอก เอ้ยเกี่ยวกับนี่หรอกแต่ว่ามีอย่างอื่น
นี่กิน
แป๊บนึงเดี๋ยวจะพามาให้
สีเขียวนี่
ค่ะ
บ้านเพื่อนๆฝนตกไหมคะ ขอบคุณค่ะ คุณ ชุมพลที่ติดกดติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่แวะเข้ามาชม บ้านเพื่อนๆฝนตกกันไหม เนี่ยที่นี่ฝนตก ตกดีมากเลยไม่มีลมค่ะ บ่มีลมแต่ลูกค้ากับบ่มีคือกัน <laughs> ลูกค้าก็เงียบโอ้ย
ตกขาที่นอน
โอ้โห ขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่แวะเข้ามา ดูถ่ายบรรยากาศให้ดูบรรยากาศแถวบ้านฝนตก อากาศเย็นๆบรรยากาศน่านอนมาก ปกติปิดร้านสี่ทุ่ม เดี๋ยวนี้ต้องยืนรอลูกค้า <laughs> ลูกค้าไม่มี ฝนตกไม่มีใครออกมา นี่พี่เดียวย่างข้ามไปข้ามมายังหนีลูกค้า <laughs> บ้านเพื่อนๆตกไหมคะฝนน่ะ บ้านผมไม่มี
ไม่เป็นไร
โอ้ฝนไม่ตกเลยคะ อยู่จังหวัดไหนกันมั่งคะ ที่นี่จังหวัดเลยค่ะ อยู่อำเภอวังสะพุง จังหวัด อยุธยา อ๋ออยุธยาไม่ตกเหรอคะ ที่จังหวัดเลยตก วันนี้วันวันที่สามแล้วค่ะ ที่ตกวันที่สามวันที่สี่แล้ว ตกดีดีแต่วันนี้ยังดีหน่อยที่ตกฝนตกไม่มีลมค่ะ
เนี่ย
ว่าไง
ไม่ได้มีแรงเดียวป่ะ
เรือแต่วันเดอร์
แอนตะวันอยู่ดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
<laughs> ของหมดมืออื่นพลละ
เนี่ย ฉัน
ฝนตกนั่งรอลูกค้าค่ะ อ๋อเรียกขวัญที่หยก
เขียว
มีมี
อืม
ของมื้อนี้มื้อเดี๋ยวก็ได้ออกไปเอา
พ่อใครเนี่ย นี่อย่างเอ๊ะเอ๊ะเขียวอยู่นี่เนี่ย
ลูกค่ะ นี่
โอเค นึกว่าค่าค่าตะเลสุดถึงว่าได้เบิ่ง เท่าไหร่แม่
เจ็ดห้า
ผมมาไทยไม่ได้ต้นผมนะ เสียการ
อย่าทำให้นะฉันยังไม่
เออ
อ๋อ
อยากเป็นจริง
ไม่ไม่ไม่
เออ
ไม่ไม่หันใส่ไม่หันใส่
เขาจะบอกคำเลยอ่า
<laughs> ดูฝนตกค่ะฝนตกแรงแรงดูดูใครจอบอยู่เนี่ย จอบอึ้งหน่อยบ่ฮะ ฝนตกนะสิไปใส่จะไปบ่ได้จ้ะ <laughs> ดูฝนตก โอ้คืนนี้คง นอนหลับน่าดู ไม่ร้อนอากาศ
ฝนตกกลับบ้าน ถึงคน
ขอบคุณนะคะที่กดติดตามค่ะคุณคุณคน
ไอ้คน คน เขา
อากาศดีมากเลย
เรา
นั่งรอลูกค้าก่อน ร้านค้าก็เงียบเงียบฝนตก ตอนนี้ก็สามทุ่มแล้ว อ๋อ <laughs> เจ้าเหมียว เจ้าเหมียว กับเอลิกจ้องจ้องมองมองกันอยู่เอ้า
ฉันจะมองมองไม่สิมองดองที่
ฝนตกเจ้าเหมียวจะไปไหนก็ไปไม่ได้
คิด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 
มีผู้ติดตามเพิ่ม
สี หืม
เดี๋ยว เดี๋ยวให้มันถึงสิบนาทีก่อน
โอ้ไม่ถึง
อืม
เออ ขอลงแล้วลงแล้ว
เอาหยกหยกหยก
อะไรมันสิบนาทีแล้ว
เหรอ